สนับสนุนโดย G-View ผู้นำด้านเทคโนโลยี พี ซี Casing และ Power Supply อันดับหนึ่งของเมืองไทย และ Hardware House Smiley ไอ ที
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ OverclockZone ที วี นะคะ กับเก้ค่ะ
ครับฟลุกครับผม
ค่ะ ก็วันนี้เรามี Product ใหม่มานำเสนออีกแล้ว
ใช่ครับ วันนี้มี
ค่ะ
Product ใหม่จากทาง ASUS
ค่ะ
ประเทศไทยนะครับ ส่งมาให้เรานะครับ เป็น
ค่ะ
Netbook นั่นเอง
อืมค่ะ
นะครับ ก็เป็นตระกูล
ชื่อรุ่น
EeePC นะครับ ชื่อรุ่น EeePC เอ็กซ์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อืม
ซี เอช นะครับ เป็น Netbook จากทาง
ค่ะ
ASUS ตัวใหม่เลย
ค่ะเก้สังเกตว่าชื่อมันเนี่ยนะคะ
นะครับ
มีตัว E ทั้งสามตัวนะคะพี่ มันย่อมาจากอะไรบ้างคะ
ใช่ ใช่ครับ E สามตัวนี้ย่อมาจากคำว่า easy
อืม ค่ะ
excellent
อืม
แล้วก็ exciting
โอ้โห
ครับผม
คือว่าใช้งานง่าย
ง่าย
ฉลาด
ฉลาดแล้วก็น่าตื่นเต้นใช่ไหมครับ
น่าตื่นเต้น นี
เป็นเป็นคอนเซปต์ของ
่
EeePC
ค่ะ
ใช้งานง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ก็ EeePC ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของมาตรฐานเป็น Netbook
อืมค่ะ
หรือว่าเป็นแท็บเล็ต
อืมค่ะ
นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ค่ะ กล่องสวยเนาะ
โอเค
สีสวย เก้ชอบ
ใช่ เคยบอกไปเทปก่อนหน้านี้นะครับตัว
ค่ะ
EeePC ตัวบรรจุภัณฑ์เขาเนี่ยเขาจะทำจากวัสดุที่ที่เป็นที่เป็นอ่าวัสดุรีไซเคิล
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
รักโลกนั่นเอง
ใช่อ่าครับก็เรามาดู
ค่ะ
product กันเลยดีกว่าครับ ก็จะมี
ค่ะ
packaging ก็เป็นกระดาษอย่างนี้ แล้วก็มีตัวเน็ตบุ๊กห่อมาอยู่ในนี้ ข้างในมีอะไรครับน้องเก้
ห่ออย่างเรียบร้อย ค่ะ มีอะแดปเตอร์ค่ะ
อะแดปเตอร์ของเน็ตบุ๊กนะครับ
ใช่ค่ะ
ลักษณะก็เป็นเดี๋ยวนี้จะหัวอะแดปเตอร์จะมาอยู่ตรงตรงนี้ซะส่วนใหญ่กันแล้วนะเหมือนพวก
ค่ะ
iPhone iPod อะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปกติก่อนหน้านี้จะเป็นเหมือนกับอะแดปเตอร์ใหญ่ๆตรงกลางหนักๆอันนี้ก็ย่อส่วนลงมาให้เล็กลง
ใช่ค่ะน้ำหนัก ใช่ แล้วหนักมากคือพกพาลำบาก
ใช่มันหนักใช่ไหมครับอันนี้เขาทำให้มันมาเล็กลงเพื่อสำหรับการบรรจุไฟง่ายๆขึ้นนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆ
เออ เราอืมใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ดูโน้ตบุ๊กกันดีกว่าครับ ก็ไม่ใช่สิเน็ตบุ๊กนะครับ
อืม พูดผิดเลย
คอนเซปต์อยู่เรื่อยเลยนะครับก็มาในโทนสี
<laughs> ค่ะ สีแดง
แดงดำนะครับ
ค่ะ
นะครับแดงฤทธิ์เลยทีเดียว รู้สึกรุ่นนี้จะมีอยู่ประมาณ
มี สามสี
สามสี มีสีอะไรบ้าง
สีแดง สีขาว แล้วก็สีดำแต่สีแดงเขาว่าพิเศษกว่า
สีดำ จะมี
เพราะว่ามีสองสีในอันเดียวกัน
อ๋อเป็น two-tone
ใช่ค่ะ
นะครับ เป็นสีสองสีอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ลักษณะของพื้นผิวเป็น
ขรุขระเล็กน้อย
ขรุขระเป็น texture แบบขรุขระเล็กน้อยแล้วมีโลโก้ของ ASUS ตรงกลางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาดู interface กันก่อนดีกว่าเนาะ
ดูด้านนู้นก่อนค่ะ
ได้ ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ เป็นข้อต่อบานพับเฉยๆ
ค่ะ
นะครับ มาดูฝั่งด้านนี้ก่อนละกัน
ค่ะ
ก็จะมีช่องเสียบไมโครโฟนตรงนี้หนึ่งจุด
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หนึ่งพอร์ตฝั่งนี้ใช่
อืมหนึ่งอันค่ะ
อันนี้พอร์ตอะไรครับน้องเก้
ดูจากหน้าตาแล้วนะคะ
ยังไม่
ที่เอา
แปลกๆใช่ไหม
อืม
แล้วถ้าอย่างนี้แปลกไหม
อ๋อโอ้ยอย่างนี้ไม่แปลกละ รู้ละ ที่เสียบสำหรับการเล่นอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ
คืออะไร เป็นพอร์ตแลน
สายแลน
ใช่เป็นเป็นพอร์ต
อืม
อาร์ เจ สี่สิบห้า หรือพอร์ตแลนนั่นเองครับ
ค่ะ
ก็ไว้สำหรับ คือที่ออกแบบลักษณะแบบนี้ก็คือ
ค่ะ
เพราะว่าโน้ตบุ๊กมันมีความบาง
ใช่ค่ะ
แล้วคอนเซปต์คือตัวพอร์ตแลนเนี่ยครับค่อนข้างกว้าง ความสูงครับค่อนข้างสูงทีนี้เป็นอุปสรรคต่อการออกแบบออกแบบ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เลย adapt โดยการย่อส่วนมัน แล้วก็เป็นเหมือนกับสล็อตที่ดึงออกมาได้แบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ Kensington Lock อีกจุดหนึ่งก็เป็น
อืมค่ะ
อ่าไว้สำหรับ Security ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ
ค่ะ เพื่อความปลอดภัย
ด้านหลังก็ไม่น่ามีอะไรเป็นบานพับเฉยๆ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับ ดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้เป็นพอร์ต วี เจ หรือ D-Sub นะครับสำหรับ
ไว้สำหรับ
ต่อออกจอที่มีพอร์ตแบบนี้
อืมค่ะ
นะครับไว้หรือโปรเจคเตอร์ก็ได้นะ ไว้ present งานใช่ครับ
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
แล้วก็เป็น เอ ซี in ก็คือเสียบสายตัวอะแดปเตอร์
อ๋อ ชาร์จแบต
ใช่ชาร์จแบตเข้าไปแบบนี้ครับ ลองเอาไม้พลิกหน่อยก็ได้
หัวมันเล็กนิดเดียว
ก็จะเสียบ ใช่หัวมันเล็กๆ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลย
ค่ะ
นะครับ
อืม
อืมคือตัวอะแดปเตอร์ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องเวลาต้องพกพาพกพาไปด้วยครับ
ค่ะ
ก็ต้องออกแบบให้มันเล็กๆแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ให้มาอีกพอร์ตหนึ่ง
ค่ะอีกหนึ่ง
ใช่ อันนี้พอร์ตอะไรครับคุณเก้
ค่ะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะพี่
เอช ดี เอ็ม ไอ ใช่สำหรับ
ค่ะ การต่อกับ
ออกจอ
ทีวี
แอล ซี ดีที
อะไรต่างๆค่ะ
วี อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สล็อตสำหรับใส่ เอส ดี card
เอส ดี card
ให้มาหนึ่งพอร์ตด้วยนะครับ ก็จะมี cover มาให้ด้วยแบบนี้
ค่ะ
ครับ
โอเค
โอเค ด้านหน้าก็จะไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะของของเครื่องว่าเปิดอยู่หรือเปล่าอะไรมี
ค่ะ
wireless LAN หรือเปล่าครับมาดูด้านในกันเลยดีกว่า
นี่
นะครับ
จะได้รู้นะคะว่าสีแดงเนี่ยแตกต่างกับสีอื่นยังไงนี่
อืม นี่
เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นสีแดง อ่า ตรงบริเวณพื้นผิว
พื้นแดง
cover ด้านล่างเป็นสีแดง
ค่ะค่ะ
ส่วนด้านบนจะเป็นสีดำ
สีดำอืม
นะครับ แล้วก็มีโลโก้ EeePC ตรงนี้หนึ่งจุด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดก็เป็น QWERTY คีย์บอร์ดนั่นเองครับ
ค่ะ
คีย์บอร์ดพิมพ์ง่ายๆ แล้วก็เป็น Chiclet คีย์บอร์ดด้วย
อืม ค่ะ
Chiclet คีย์บอร์ดก็เป็นคีย์บอร์ดที่เป็นลักษณะเหมือนหมากฝรั่งนะครับทำความสะอาดง่ายๆเป็นเม็ดๆใช่
เป็นปุ่มๆอืม
แล้วข้อดีคือสามารถทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี trackpad มาให้ touchpad มาให้ แล้วก็ปุ่มคลิกสองปุ่มตรงนี้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็
กล้อง
กล้องหน้าจอเออน้องเก้คิดว่าประมาณสักเท่าไหร่ครับ ความละเอียดของภาพไม่ใช่ราคานะ
อืม <laughs> สักล้านหนึ่งไหมคะล้านพิกเซลได้ไหม
อ่า ล้านพิกเซลประมาณอ่าไม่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 ถึงล้านพิกเซลครับ
ค่ะ
ประมาณ ศูนย์จุดสาม เมกะพิกเซลก็คือประมาณ สามแสน พิกเซลนั่นเอง
อืมค่ะ
นะครับ ก็สามารถใช้งาน VoIP หรือว่า Skype Webcam เอ็ม
อืมค่ะ
เอส เอ็น ได้เลย ครับหน้าจอก็เป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว
ค่ะเล็กๆกระทัดรัด
นะครับเป็นเป็นแอล อี ดี backlit
อืมค่ะ
นะครับ โอเค มาดูตรงไหนกันอ่อนดีมีปุ่ม power ตรงจุดนี้หนึ่งจุด
โอเค
ครับ
กดเลยไหมคะ
อ๋อพี่ อ่าเดี๋ยวเขาดูด้านล่างก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ได้ค่ะ
ก็เป็นพื้นผิวเหมือนท่านบนนั่นแหละแต่เป็นสีดำนะครับ
ค่ะ
โอเค มาดูเข้าสู่ตัวข้างในกันเลยดีกว่า
ข้างในค่ะ
โอเคครับแวบมาดูถึงสเปคของมันกันเลยดีกว่านะครับ
อืม
สเปคของ EeePC X หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ได้ค่ะ
ซี เอช นะครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู หรือหน่วยประมวลผล
ค่ะ
Intel Atom ชื่อ codename คือ
อืมค่ะ
KedaView นะครับเป็น
ค่ะ
Atom ในรุ่น N สองหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ความ Frequency อยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เป็น ซี พี ยู ที่มีเป็น Dual Core
Dual Core ค่ะ
ก็คือมีสอง หัว
ค่ะ
สามารถแก้ประมวลผลสองหัว แล้วก็มี Hyperthread ก็คือสามารถจำลอง core ขึ้นมาอีกอีก สอง หัว เป็น สี่ หัว
สรุปก็คือมีสี่หัว
มีสี่ หัวคือ สอง หัวแท้และอีกสอง
อืมค่ะ
หัวเป็นจำลองขึ้นมา
อืมค่ะก็แสดงว่าค่อนข้างเร็วแล้วก็อืม
นั่นเองครับ ค่อนข้างเร็วครับสำหรับซี พี ยู ตัวนี้
ค่ะ
เราก็มาดู แรมกันบ้างนะครับ หรือ Memory นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
แรมทาง ASUS จัดมาให้หนึ่ง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สาม
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ตัว Hard Disk ที่มีในเครื่อง
ค่ะ
หน่วยเก็บข้อมูลนะครับ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ กิกะไบต์
อืมค่ะ
นะครับ ส่วนกราฟิกก็เป็น วี จี เอ On Board อยู่ที่อ่าเป็น Intel Graphics เอช ดี สามหกศูนย์ศูนย์ นะครับ
ค่ะ
ก็ใช้งานได้สบายๆ พิมพ์งานเอกสารทั่วๆไปนะครับก็ครบครันพอสมควรนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ระบบปฏิบัติการเนี่ยจริงๆเขามีมาให้เลยนะเป็น
ระบบ ปฏิบัติการ ค่ะ
Windows เป็น Windows เจ็ด Starter ติดมาให้เลย
อืม
คือไม่ต้องไปซื้อ
เราก็ไม่ต้องมาลงอะไรใหม่แล้ว
ไม่ต้องไปลงใหม่คือซื้อมี Windows ติดอยู่ในเครื่องให้เลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ก็คร่าวๆประมาณนี้
ค่ะ
นะครับ
แต่ก็อยากรู้เพราะว่ามันเล็ก
มันเล็กแน่นอนคือ
อืม
EeePC ก็ต้องเล็กเพื่อใช้ในการพกพาสะดวกใช่ไหมครับ น้ำหนักเป็นเรื่องสำคัญครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาลอง
พิสูจน์กันเลยว่าเท่าไหร่
พิสูจน์กันเลยว่ามันจะหนักเท่าไหร่รวมถึงถ้าชั่งพร้อมอะแดปเตอร์ด้วย เดี๋ยวลองชั่งโน้ตบุ๊กกันก่อนละกัน
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ
ได้ครับ
ความพิเศษของอันนี้คืออะไรคะพี่
ความพิเศษของอันนี้ก็คือเป็นเรื่องความเบาเป็นหลักแหละครับ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็ด้วยราคา
ราคา
ที่ค่อนข้าง
เบา
safe พอสมควร ใช่ครับเหมาะสำหรับคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วๆไปแล้วก็พิมพ์งานเอกสารเหมาะมาก
อืมค่ะ แล้วก็ชอบที่พกพาไปไหนมาไหน
ใช่ใช่สะดวกครับ แบตอยู่ได้นานพอสมควรด้วย
ทำงาน
ลองชั่งเลยครับน้องเก้
ค่ะ
เฮ้ยหนึ่งกิโล
อืม
หนึ่งกิโล นิดเดียวครับ
ก็นั่นมากเลยนะคะพี่
ใช่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยด้วยเพราะว่าแบตเตอรี่ด้วยแหละครับแบตเตอรี่เป็นขนาด
ค่ะ ใช่ค่ะ
สาม เซลล์
สามเซลล์อยู่ได้นานแค่ไหนคะพี่
อยู่ได้นานประมาณอ่าห้าชั่วโมงในการทำงาน
โอ้ค่ะ
นะครับ คือสามใช่ครับผม
แล้วค่ะ
แล้วก็ตัวของทีนี้เรามาดูช่างของเราลองชั่งอะแดปเตอร์กันดีกว่า
แล้วเวลาชาร์จนี่ใช้เวลาชาร์จนานไหมคะ
เวลาชาร์จนานไหมก็อยู่ประมาณ สอง ชั่วโมง ชั่วโมงสองชั่วโมงก็
สองชั่วโมงก็เต็ม
ชั่วโมงเดียวก็เต็มแล้วครับแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการประจุไฟเพราะว่า
โอ้โห เหมาะ เหมาะมากกับพกพา
ตัวแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนนะครับก็ประจุไฟได้เร็ว
ค่ะ อื
ทีนี้ถ้าชั่งพร้อมกับเจ้าตัวอะแดปเตอร์อยู่ที่
ม ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลกับอีกขีดนิดๆ หนึ่งจุดหนึ่งสาม
อืม ก็เบานะ
กิโลกรัม ก็เบานะคือ
อืม
เมื่อก่อนพี่ใช้โน้ตบุ๊กหลังพี่ปวดเลยอะแบบหนัก
ค่ะ
สองกิโลกว่า
ใช่
สาม กิโลอย่างเงี้ยมันเดินหลังแอ่นเลยฮะทีเดียว
อืม เมื่อก่อนนะไอตัวแค่ไอเนี่ยอะแดปเตอร์เนี่ยก็จะหนักเป็นกิโลแล้วอะใช่ใช่
ก็หนักแล้วใช่เดี๋ยวนี้คือ adapt มาให้คือ adapt จริงๆให้มันเล็กๆลงแล้วใช้งานง่ายๆนะครับก็
อะแดปให้นิดนึง ใช่ค่ะ สายยาวทีเดียว
ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า
ค่ะ
EeePC X หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซี เอช นะครับถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อทาง ASUS ประเทศไทยดูนะครับ ก็ขอบขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณด้วย ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน
ค่ะ
นะครับพบกันใหม่เทปหน้าครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ